ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ วันนี้ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหายาเสพติด ลงพื้นที่ไปศึกษาดูงานนะคะสำหรับการดำเนินการแก้ปัญหายาเสพติดที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะคะว่าผลการดำเนินงานปราบปรามยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการจับกุม ในทุกข้อหาถึง สามแสนสองหมื่นสองร้อยห้าสิบ คดี แล้วก็ยึดทรัพย์ไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหายาเสพติด แนวทางการจัดตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติด การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ สภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเรื่องการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด การป้องกันปราบปรามการบังคับใช้กฎหมายและการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำโดยพลตำรวจเอกยงยุทธเทศจำนงประธานคณะกรรมาธิการ ซึ่งทางพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงนโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งมาตรการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดมาตรการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดทำลายเครือข่ายและยึดทรัพย์ผู้ค้ารายสำคัญมาตรการสืบสวนติดตามจับกุมตามหมายจับคดียาเสพติดมาตรการป้องกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีโครงการครูแดโครงการตำรวจประสานโรงเรียนและมาตรการดำเนินการกับทางเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขณะที่ผลการดำเนินงานปราบปรามยาเสพติดในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการจับกุมทุกข้อหาจำนวน สามแสนสองหมื่นสองร้อยห้าสิบ คดี แล้วก็ยึดทรัพย์ไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย ขณะเดียวกันก็มีการลงพื้นที่ ครั้งนี้เนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการบริการประชาชนให้มีความเท่าเทียมกันปราบปราม เรื่องของทางเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์จากคดียาเสพติดการดำเนินการจัดตั้งโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อป้องกันยาเสพติดและการส่งเสริมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็ก นักเรียนหรือตำรวจแดที่มีการเสนอให้การดำเนินการให้ครอบคลุมในโรงเรียนทุกระดับชั้นทุกช่วงวัยทั่วประเทศนะคะ ด้านพลตำรวจเอกยงยุทธกล่าวว่าจากการรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากซึ่งทางคณะกรรมาธิการได้รับทราบถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆทั้งงบประมาณที่รัฐจัดให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการเรื่องการจัดสร้างโครงการต่างๆสำหรับผู้ติดยาเสพติดต้องใช้งบประมาณจำนวนมากทางคณะกรรมาธิการก็เลยเสนอให้มีการตั้งงบประมาณให้เหมาะสม เพื่อจะเพียงพอต่อความต้องการในการปฏิบัติหน้าที่อย่างครอบคลุมแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
บางโครงการเนี่ยงบประมาณ ที่รัฐจัดสรรให้มันไม่เพียงพอนะครับ ก็ได้รับการเสนอแนะจากกรรมาธิการว่า ควรจะปรับปรุงแก้ไขให้ทันสถานการณ์ซึ่งมีผู้ติดยาเนี่ย จากสถิติ อย่างหนึ่งจากความเป็นจริงอย่างหนึ่งตัวเลขเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้ติดยาเสพติดเราต้องรับว่า มีปัญหาแล้วก็จำนวนเนี่ย ประมาณนะครับประมาณมากกว่าสองล้านนะครับ อาจจะถึงสามล้านสี่ล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ไม่ชัดเจน ฉะนั้น การจัดสรรงบประมาณเพื่อให้แก้ปัญหา เราดูแล้วว่าตำรวจเราเนี่ยเป็นหน่วยหลัก ที่จะต้องทำงานในเรื่องนี้ทั้งการป้องกันปราบปราม การบำบัดรักษาที่ต้องสนับสนุนอีกทั้งโครงการต่างๆเช่นโครงการของดูแลและต้องเข้าไปดูในชุมชนต้องใช้งบประมาณ ฉะนั้น เราคณะกรรมาธิการก็เสนอแนะกับทาง ตำรวจว่าให้ตั้งงบประมาณเนี่ยในส่วนนี้ให้เหมาะสมนะครับเพื่อกรรมาธิการเนี่ยที่จะเป็นกรรมาธิการในด้านงบประมาณ มีโอกาสที่จะได้สนับสนุนในโครงการต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ